ปัญหาห้าคุณกลัวมารผมรับรองได้คุณจะไม่เห็นหนูมาวุ่นวายที่นี่ นี่ก็ดีมากแล้วฉันมีงานทำและจะไม่ยอมเสียไปอย่างเด็ดขาด ปัญหาเยอะจริงๆการลงทุนนี้เสี่ยงมากฉันคิดว่าคนชอบชีสซะอีกมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ฮะ ว้าว เฮ้ยกาฟิล
โอ้เฮ้นายเองเหรอแฮร์รี่ดีใจจังที่ได้เจอนาย
ใส่เสื้อโค้ทแบบนั้นไม่ร้อนเหรอฮะ
โอ้ไม่หรอกฉันหนาวอะนะเท่ไหมล่ะ
นี่มันตั้ง89องศาเลยนะ
หนาวมากเลยละฉันน่าจะหาซื้อผ้าพันคอไว้ด้วยนะแล้วเจอกันนะแฮร์รี่
เฮ้ย กาฟิลนายไม่ได้ซ่อนหนูไว้ในเสื้อโค้ทใช่ไหมฮะ
หนูเหรอฮะทำไมฉันต้องซ่อนหนูไว้ในเสื้อโค้ทด้วยล่ะตลกนะ
อ่ะไม่มีหนูอยู่ในนี้หรอกนะเงียบนะฮัมเฟรย์
อืม
<laughs>
เราเข้ามาได้หรือยังนี่คือชีสแลนด์ใช่ไหม
ก็ไม่เชิงเนี่ย
นายสัญญาแล้วว่าจะพาเราเข้าไปนะ
รู้แล้วนะจะมีแผนใหม่แล้วละ
วันนี้ฉันเอาพิซซ่าชีสสูตรพิเศษของวีโต้มาเพิ่มสีสันให้กับชีสแลนด์แสนสวยนี่ด้วยล่ะนะฮะได้เลยขอบใจนะเจ้าเหมียวขนฟู
ขอโทษนะครับ วีโต้ลืมพิซซ่าถาดนี้เอาไว้นะครับ
นายคงรู้ทางนะ
<laughs>
โอ้ไม่นะขอฉัน ดูพิซซ่านี่สักหน่อยสิ ท็อปปิ้งน่ากินจริงๆ
คุณไม่ได้สั่งพิซซ่าหน้าหนูหรอกเหรอโทษทีนะครับ
กาฟิลนายสัญญาแล้วว่า
รู้แล้วแหละนะ
แน่ใจเหรอกาฟิล
ก็ไม่หรอกแต่เราก็ขึ้นมาแล้วนี่ เราต้องทำได้สิ
<laughs>
โอ้พระเจ้าฉันว่าเราคงทำไม่ได้แล้วล่ะ ฉันว่าคงไม่ได้ผลหรอก ฉันคิดถูกเราทำไม่ได้หรอก
กาฟิลนายสัญญาว่า
ควิก ถ้านายทวงคำสัญญาแล้วก็ฉันจะไม่ทำอะไรแล้วนะ
พาเราไปที่ชีสแลนด์เถอะ